สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเลขเด็ดวันนี้นะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ ก็ ฮานอยสามนอยในงวดวันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า ปี หกสี่ นะคะ ก็ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ ยี่สิบห้า ก็มาสรุปวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะคะ ก็วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน ห้า ปี หกสี่ นะคะ ฮานอยสามนอยนะคะ ก็พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานให้เด่นแปดนะคะ เด่นแปดรูดแปดนะคะ วิ่งแปดนะคะแปดมารอบพิเศษนะคะ มา ตัววิ่งนะคะ รอบพิเศษก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ มารอบแรกนะคะ ก็ยังไม่พอนะคะ รอบปกติมา เด้งบนเด้งล่างนะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ตัวเจาะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะสำหรับเม็ดเดียวก็ ให้เน้น เน้นวิ่งนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะแปดห้ากับแปดแปดนะคะ ตัวที่ไม่ได้เน้นให้เนาะ ก็อย่าลืมนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ ตัวเจาะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก็ไปรบ ไปรับชมรับฟังกันต่อ ในงวดวันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า ปี หกสี่ กันเลยนะคะ พูดผิดพูดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบห้า นะคะสำหรับฮานอยสามนอยนะคะ หนึ่งเม็ดเดียวนะคะ หนึ่งเม็ดเดียวให้เด่นหนึ่งนะคะ รูดหนึ่งนะคะ วิ่งหนึ่งนะคะ สามนอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ ก็หลุดยากนะคะ ก็ หลายงวดแล้วนะคะ อย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตัวรูดไม่มานะคะ มาตัววิ่งเนาะ ก็ก็ถือว่ายังไม่หลุดนะคะสำหรับตัวเด่นวันที่ ยี่สิบสอง ก็ มารอบพิเศษกับ วี ไอ พี นะคะ ยี่สิบเอ็ด ก็มารอบปกติกับ กับ วี ไอ พี เหมือนกันนะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ก็มาพิเศษกับปกตินะคะ สูตรนี้นะคะสำหรับเลขเด็ดวันนี้นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวไม่ค่อยหลุดนะคะ มาทีละ สองนอยสามนอยนะคะ บางทีก็เด้งบนเด้งล่างนะคะ ที่หลุดไปก็เมื่อวันที่วันที่สิบแปดนะคะ อันนี้วันที่สิบเก้าก็มานะคะสิบเก้าก็มา ให้เด่นสองเนาะรอบปกติเด้งนะคะ วันที่ วันที่สิบเก้านะคะ อันนี้ก็เด้งรอบปกตินะคะ เด้งบนเด้งล่างแล้วก็มา วี ไอ พี นะคะ หลุดยากค่ะ หลุดยากค่ะ สูตรนี้หลุดยากมาก เดินดีมากๆจ้ะ ตามต่อนะคะ ในงวดวันที่ยี่สิบห้านะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ ก็สำหรับตัวที่ชอบนะคะ ก็ ตัวเจาะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยจ้า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ